จะได้แล้ว
อืมเริ่มละ
ก่อนคือ
กดเริ่มแล้วด้วย
อ๋อโอเคกดเริ่มไปครึ่งชั่วโมงก่อน
ไม่เดี๋ยวเราจะไลฟ์ game นี้ก่อนครึ่งชั่วโมง
ก่อนคือ
กดเริ่มแล้วด้วย
ไลฟ์ game นี้ก่อนครึ่งชั่วโมงโอเคกดเริ่มไปครึ่งชั่วโมงก่อน ยังไม่ได้เปิดดูเลย
แล้วมันจะแชร์ไปที่ไหนดีอ่ะเฮียไม่รู้เลย game นี้จะแชร์ไปที่ไหนดี เออใส่ข้อความมาด้วยดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
แล้วมันจะแชร์ไปที่ไหนดีอ่ะเฮียไม่รู้เลย game นี้จะแชร์ไปที่ไหนดี
ยังไม่ได้เริ่ม RoV นะฮะเล่น game นี้กันก่อน game มาใหม่นะครับผม
ใส่ข้อความมาด้วยดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
เกมเกมเกม
แล้วมันจะแชร์ไปที่ไหนดีอ่ะเฮียไม่รู้เลย
ยังไม่ได้เริ่ม RoV นะฮะเล่น game นี้กันก่อน
game นี้จะแชร์ไปที่ไหนดี
game มาใหม่นะครับผม
ใส่ข้อความมาด้วยดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
อุ๊ยแชทเป็นสีขาวมองไม่เห็นอีกเดี๋ยวนะ
ยังไม่ได้เริ่ม นะฮะเล่นเกมนี้กันก่อน
นึงนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนฟอนต์แป๊บนึง
game มาใหม่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
อุ๊ยแชทเป็นสีขาวมองไม่เห็นอีกเดี๋ยวนะ
ยังไม่ได้เริ่ม
นึงนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนฟอนต์แป๊บนึง
ชีวิตอยู่ยากเลย
เนวเปลี่ยนฟอนต์ทำไงอ่ะนี่ไงไว้เปลี่ยนเป็นอะไรดีนี่ก็ได้
แชทเป็นสีขาวมองไม่เห็นอีกเดี๋ยวนะ
W H I T E
ชีวิตอยู่ยากเลย
เนวเปลี่ยนฟอนต์ทำไงอ่ะนี่ไงไว้เปลี่ยนเป็นอะไรดีนี่ก็ได้
อ่ะ
<laughs> เอางี้ไปก่อนมาเดี๋ยวเรามาเล่น
U H I T
game นี้กัน
ชีวิตอยู่ยากเลย
เนวเปลี่ยนฟอนต์ทำไงอ่ะนี่ไงไว้
ย่า อ่าอ่า อ่า
เอางี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามาเล่น game นี้กัน
อ่า
ย่า
game อะไรก็ไม่รู้มาลองเล่นดู ใครดูแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเล่น game นี้กันก่อน
game อะไรก็ไม่รู้มาลองเล่นดู
ขอสักครึ่งชั่วโมงก่อนไป RoV ย่าย่า
ใครดูแล้วอย่าลืมฝาก นะครับเดี๋ยวเรามาเล่น game นี้กันก่อน
ไม่ไป game อะไรวะเนี่ย
ขอสักครึ่งชั่วโมงก่อนไป RoV
ย่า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 
ย่า
ทำไมมันตายอย่างเดียวเลยวะ
อย่าอย่าอยู่คนเดียวเนี่ย
หลุดอีกเอาใหม่
game อะไรวะเนี่ย
แม่งหลุมแรกนี่แหละ
RoV
ย่า ขอบคุณนะฮะคนที่กด subscribe เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อน
อยู่คนเดียวเนี่ย
หลุดอีก
มาจากไหน เสียงมันเข้ามาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ย่า ย่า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  ย่า ย่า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  อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลเออ เออ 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 game อะไรก็ไม่รู้ จะเอาให้มันถึงร้อยก่อน ย่า ย่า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  ย่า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 
ละถึงขั้นช็อก
game อะไรวะเนี่ย เอาใหม่ ยาเย่ทำไมมันกระโดดไม่เห็นสูงเลย
เล่นครับวันนี้เล่นเล่น RoV
RoV เล่นนะครับผมเดี๋ยวผมขอเล่น game นี้ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยเล่น RoV เสียงพี่เป็นอะไรไปคืออะไรอ่ะ ฮัลโหล โย โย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  โย โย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  เฮ้ยแค่หัวเราะเอง มันต้องหัวเราะด้วยใช่ไหมเอาใหม่ เหนื่อยเจ็ดเอง เออ เย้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  เย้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  เออ เย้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  เย้ เออ เย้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 เออเย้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 โอ้ยมันมาแล้วอ้า เออเออ เย้ เย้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  เออ ยากจัง ยากจังเลยโอ้ย โอ้ เดี๋ยวเล่น RoV นะครับ ขอเล่น game นี้ก่อนสักครึ่งชั่วโมง เอ้ย โอ้ชิบหายมันเล่นยากจริง
นั้นพอเสียง
เสียงไมค์มันช็อตใช่ไหม
ใช่พอตะโกนดังไปมัน
ทำไงดีอ่ะขอเล่นอีกแป๊บหนึ่งขอเล่นก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น RoV ให้นะเดี๋ยวผมขอเล่น game นี้ก่อน
ยังไปเนี้ย
เย้เย้เย้เออ
เขาบอก game นี้เล่นใครเครียดไม่ให้จริงจังนะ
เออหัวเราะอย่างเดียวก็ผ่านได้ เย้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  อืม ไม่น่ารอด เขาไปยังไงกันเนี่ยสองร้อยเนี่ยผมสูงสุดยังอยู่ที่ยี่สิบแปดอยู่เลยมันอาจจะต้องแบบเป็นคำพูดนะเดี๋ยวลองดู นะมี RoV ด้วย ใช่ปะเนี่ย game อะไรอ่ะอ๋อ Mobile Legends นะมีโฆษณา Mobile Legends ด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสบกล่วงไปแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
ถ่ายก่อนสินะเข้าสู่เนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sapokas นะครับอะไรวะ อุ้ยหลุดอีกแล้ว โย โย
ไม่มาตั้งแต่
โย โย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  โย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  แม่งหกหกเมตรเนี่ยไอ้บ้า สามสิบสองเมตรไปได้ไกลสุดใครได้ไกลกว่านี้บ้างไหม เต็มที่เลยลูก ผมไม่ยอมหรอก โอ้ โย โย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  โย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  โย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  เย โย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  อ่ะ เอ้ยไม่เสีย เรียบร้อย game อะไรวะเนี่ย แม่งสิบสี่แต้มไอ้บ้า เย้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 มันยากเหมือนกันนะ โย เย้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  โยเย้ เย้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  เย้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 เฮ้ยเฮ้ยอย่างรอดเดิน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  เดิน เดิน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 จะถึงไหมเนี่ยแตกไม่แตกเหรอ ไม่แตกใช่ไหมเล่นไม่ได้ใช่ไหม อีกสักรอบด้วยกันไม่มันแตกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไมค์นะไม่ไหวละ อีกสักเกมนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมา โอ วี กันนะครับผมขอโทษด้วยนะฮะไม่แตกใช่ไหมขออีกสักเกมนะโอ้โห น่าจะไป เยอะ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  หูไปหมด ขอโทษเดินเดินเดินอ่ะอ่ะอ่ะยอมแล้วยอมแล้วไปเล่น RoV ก็ได้ขอโทษด้วยนะฮะ คือเห็นมันมาใหม่นะครับแล้วก็อยากลองเล่นดูนะครับแล้วเป็นไงล่ะ ฝีมือก็ไม่มีกระโดดแล้วก็ล่วงกระโดดแล้วก็ล่วง ไปเดี๋ยวเราไปเล่น RoV กันดีกว่าถ้าทางเกมนี้จะไม่รอด แต่ผมจริงๆผมอยากปิดเครื่องเปิดใหม่ก่อนสักทีนึงแต่ไม่เป็นไรมา RoV ดีกว่า เฮ้ยผมจะลงแรงอ่ะ ผมลืมไปเดี๋ยวผมขอนี้ก่อน ขอดูทีมผมก่อนว่าเขาจะมากันหรือเปล่า ถ้าไม่มาก็เอาคนเล่นไปก่อนก็ได้ มามามาเดี๋ยวเรามาเล่น RoV กันจนกว่าจะมี จนกว่าจะมีคนทีมผมจะมาครบนะถ้าทีมผมมาครบเมื่อไหร่นะผมจะไป เอ่อ <coughs> ถ้าสมมติทีมผมมาครบผมจะไปเล่นแรงนะครับ ทีนั้นผมจะแพ้แล้วดีใจด้วยนะครับผมมา คราวนี้เดี๋ยวเอาคนที่ดูอยู่นี่แหละมากันก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอกดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมขอปิดเกมนี้ก่อนเดี๋ยวผมเปิด Steam ใหม่อีกรอบนึงโอเคป่ะขอโทษทุกคนด้วยนะฮะเดี๋ยวปิดปิดไปก่อน เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงแป๊บเดียว bye bye อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกัน